เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้ว และในวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ครับ ในที่สุด Worldwide Celebration นะครับผมตัวชูโรงของ part แรกก็มาถึงในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ แอล อาร์ Final Form Cooler นะครับผมคนดีคนเดิมคนนี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะโหลดก่อน นี่นะครับผม แอล อาร์ Final Form Cooler นะครับข้างตู้มีพิกโกโล มีโกคูนาเมก มีหกปีบูเทงส์นะครับผมเอ้ย มีโกคูตัวนี้ด้วยนะครับผม เออ แล้วก็มีซูเปอร์ไซย่าสองโกคู มีโกนาเมกแดงนะครับผม มีโกฮัง มี โอ้โห แต่ละตัวนะครับผมเรียกได้ว่าเดือดๆทั้งนั้นนะฮะ ส่วนมาทางฝั่งของโกคูนะครับผม แอล อาร์ Super Saiyan Goku จาก Movie Cooler นะครับผม มีตัวนี้ มี แอล อาร์ โกฮัง ทรังส์อนาคตนะครับผม มี แอล อาร์ เบจิต้าโกคู แอล อาร์ โกคูเอ่อโกคูโกเงือกนะครับผมมีโกก็อตนะครับมีโกอ่าโกสามนะครับผมมีฟิเซอร์ฟูลพาวเวอร์นะครับผมแล้วก็ <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวน่าจะได้ อี ซี ทีหลังนะครับผมแล้วก็โอ้โหแต่ละตัวนะครับเรียกว่าปวดหัวทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมมีเพชรทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบเม็ดนะครับผมไม่รู้ว่า เราจะสุ่มกันเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันนะครับอาจจะเราจะมาเริ่มกันที่โกคูก่อนนะครับโกคูเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับผมเป็นตัวละคร lead ผู้นำนะครับผม category Powerful Comeback สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกนะครับผมเป็นเป็นตัวนำ cat เดี่ยว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวแรกของเกมเลยนะครับผมเรียกได้ว่ามาแบบเดือดๆนะครับผมแล้วก็มีการ์ดมียิงยิงแรงนะครับผมแถมถึกอึดอนด้วยเอ้ถึกอึดทนด้วยนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมผมมีทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบนะไม่รู้จะใช้ได้ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมและเนื่องจากว่ามันเป็น Legendary Summon Carnival ด้วยนะนะครับผมก็ แอล อาร์ น่าจะ rate คูณสองนะครับผมเท่าที่ดูแล้วนะไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป ดูซิจะได้อะไรนะฮะ ต้องได้ซีโน่เท่านั้นนะครับผมผมถึงจะได้ตัวใหม่หรือไม่ก็ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องได้เป็นเซโน่หรือไม่ก็ต้องได้เป็นอ่ามิติโรเซอ่านะครับผมถึงจะได้เป็นตัวใหม่นะครับผม แตกหนึ่ง แตกสองนะครับผมมานะฮะ ดูซิจะได้ตัวอะไรนะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะฮะ แต่ยังดีครับที่มันมีสามฟรีหนึ่งนะครับเป็นเบจิต้าม่วงนะครับผมโอ้โหโผล่มาตัวแรกเลยนะโอเค ได้อยู่นะครับผมเป็นตู้เหรียญตู้เหรียญเหลืองที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้สุ่มเลยนะพูดถ้าว่ากันตามตรงนะฮะ ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรเลยนะครับเป็นเบอ่าเบจิต้าสามอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้วอลคอยนะครับผมโอเคนะฮะก็เป็นเหรียญประเภทใหม่ด้วยนะครับผมวันนี้เป็นเหรียญเขียวนะฮะอ่าเดี๋ยวว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เอาเบจิต้ามาอย่างนี้ฟิวชั่นเปล่าฟิวชั่น ไม่ฟิวชั่นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตู้ที่น่ากลัวพอสมควรนะจริงๆเนี่ยนะครับผมอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผมตู้แม่งโอ้โหเดือดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าถ้าว่าตามตรงนะครับผมผมเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเพราะตัวนี้เก่งกว่านะครับผมส่วนทางฝั่งของคูลเลอร์เองก็ มันก็เก่งนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า โอ้โหเนี่ยนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด แต่ด้วยความที่ว่าคูลเลอร์เองเป็นตัวที่แบบว่าเอ่อมันเป็น Dokkan Fest อะทุกคนเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันก็วนกลับมาปีหน้านะครับผมแต่โกคูเองนะครับเป็นตัวที่ไม่ได้วนกลับมาบ่อยๆแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็น Legendary Carnival นะครับ เป็นตัวเหรียญใหม่ด้วยนะครับผมเราไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาโกคูก่อนนะครับเพราะว่าโกคูจะเป็นตัวละครที่เก่งกว่าแน่นอนนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่น่าจะหายากกว่าด้วยนะฮะมารอบที่สามแล้ว มีอะไรไหม เซโร่ ไม่มีนะครับผมแล้วเป็นเป็นธรรมดาด้วยนะโห เฮ้ยออกมาหน่อยดีของโกคูหน่อย ไหน Legendary Carnival ไม่เห็นได้แบบ rate อะไรคูณสองคูณสองอะไรเลยโถ โอเคนะครับมา ผมก็ไม่ได้สุ่มตู้นี้นานมากแล้วนะ Legendary ไอ้พวกแบบ Carnival เนี่ยนะครับผมเพราะว่าครั้งล่าสุดคือครั้งแรกสุดที่ผมสุ่มคือตู้เอ่อตู้โกก๊อตนะครับโกก๊อตม่วงอ่ะเออนะครับผม นั่นแหละคือตู้ที่ผมสุ่มเลยนะเป็นตู้ Carnival ตู้แรก นะหมายเลขสิบแปดนะครับตามระเบียบนะฮะโอเค มาครับทุกคนนะรอบฟรีนะฮะของดีมักมีอะไรดีเสมอนะฮะไปเราไปดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรดีๆนะฮะ มา ขออะไรดีๆหน่อย วิสมา วิสมาว่ะ โหไม่แปลงไม่แบบไม่มีฟิวชั่นฟิวชั่นเลยเหรอเอ้ยแต่อย่างน้อยขอวิสแบบย้อนกลับได้ปะ ย้อนกลับย้อนกลับหน่อยวิสย้อนกลับย้อนกลับ ไม่มีนะ มันการันตี เอส เอส อาร์ ประตูเนี่ยไม่น่าการันตีใช่ไหม หมายเลขสิบแปดนะฮะ ตัวนี้มีอะไรไหม โอ้โหเป็นลาดิสแดงนะครับผมตัวนี้โอเค อี ซี นะครับกดเส้นทางไปฮะ มาครับ รอบที่รอบที่ห้าว่าเออรอบที่ห้านะครับวันนี้รอบนี้ผมมีเพชรน้อยจริงๆนะเพราะว่าจากเจ็ดปีนี่คือเราอิ่มเอมมากไงเราไม่รู้ว่าโอ้โหเดอะเอเวอร์ไวเขาจะจัดเต็มขนาดนี้นะฮะ เรียกได้ว่าแบบ เหงื่อตกเลยนะครับผมเพราะว่าเพชรมีไม่เยอะมากนะฮะแต่เดี๋ยวน่าจะมีแจกจากเวอร์ไวอีกเดี๋ยวเอามาสุ่มอีกนะฮะ อ่ะมานะครับซุปเปอร์ไซย่าสามเผื่อออกนะครับเผื่อออกนะเผื่อออก เผื่อออกเผื่อออก ยังไงเอ่ย ได้อะไรไหม ได้อะไรไหม เอส เอส เอ เอส เอส อาร์ จะเป็นตัวไหนนะครับเรามาดูกันนะฮะ โห ไม่มีอะไรดีๆเลยโอ้โหคูลิลินนะครับ ตายแล้วตายตายตายนะครับ มา รอบที่ ห้าปะเออรอบที่ไอ้รอบรอบที่หกแล้วนะครับ มันตีที่หกแล้วนะหกสิบแล้วนะเนี่ย หกสิบตัวแล้วนะไม่คิดจะออกหน่อยหรอ โอ้โหไม่มีเลยครับโอวาริดาอะไรก็ไม่มานะครับมีแต่คาเมฮาเมฮานะฮะ เรียกได้ว่าโอ้โหเหนื่อยเลยนะจริงๆมาไซย่าสามนะครับเผื่อยังได้นะครับ ผมพยายามเอาจริงผมอยากจะ save เพชรนะถ้าแบบเป็นไปได้คือแบบอยากให้มันออกมาเร็วๆเพราะว่าแบบ เพราะว่าเดี๋ยว part สองเรามี Dokkan Fest อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็มี Legendary Carnival อีกนะครับเรียกได้ว่าสูบเพชรกันแบบระห่ำเลยนะฮะ โอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็เป็นวิสเขียวนะครับผม เอส เอส อาร์ เขียวสาม สองตัวเลยนะฮะ ครับมา รอบที่เจ็ดนะครับผม ดูสิ ขอเป็น โอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมบิลกับวินไม่มาพร้อมกันเนี่ย อ่ะมาหนังสือสีลุ้งครับ มันก็การันตี เอส เอส อาร์ แหละนะครับ เฮ้ย ยังไงเนี่ยมันเป็นสยาหนึ่ง โอ้โห ไม่มีอะไรเลยฮะสยาหนึ่งก็เป็นงั้นแหละครับมันก็เป็นแค่สยาหนึ่งเท่านั้นแหละมาครับโดโดเลียนะฮะ โอแจ็ค หรือเจ็ดร้อยห้าสิบผมจะเกลือยับหรือเปล่านะฮะ โอ้โหแต่ละตัวนะฟรีเซอร์แดงนะครับผมตัวนี้เป็นตัวฟรีเซอร์โกไอฟรีเซอร์กับโกฮัง ultimate นะครับผมผมมีตัวหนึ่งยังไม่ได้ปลดเส้นทางเลยนะไอที่ได้จากคราวที่แล้วนะครับมาครับรอบฟรีขอขออะไรดีๆหน่อยรอบฟรีขอของโกคูเลยรอบฟรี ท้องฟ้าไม่แดง เฮ้ยสามตัวนะครับการันตี feature แล้วมามา ต้องมาแล้วโกคู โกคูมาเถอะมาเถอะ กดตัวของนาเมกมันสีม่วงมันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ ก็โล่ฮะมา ต้องมีอะไรดีๆแหละ เรามาดูนะว่าจะได้อะไรดีฮะ โอเคนะครับผมมันก็เป็นตัว feature แหละครับซาวเซอร์นะครับมันน่าจะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง อ่ะยังอย่าเพิ่งหมดหวังครับลองไปดูกันเผื่อมีอะไรดีๆอีก โอ้ยเป็นกาลิกจูเนียร์นะครับตอนนี้ผมยังไม่มีเลยนะครับดีเหมือนกันโอเคมาได้ได้แหละแต่ว่าขอขอฟิเซอร์เอ้ยขอเป็นไม่ใช่ฟิเซอร์ขอเป็นโกคูขอเป็นโกคูเหอะนะโกคูเหอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไง เฮ้ย วิสกับบิลมาพร้อมกันครับแบบนี้แปลว่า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 วิสมาครับผมทุกคน อันนี้คือการันตีแล้วใช่ไหมผมจำได้ว่านี่แหละการันตีเลยแหละมา ฟิวชั่นไม่ใช่ฟิวชั่นเดี๋ยวโปตาร่าช่างมันเถอะ ฮ่าไปครับมาดูกันดีกว่าทุกคน โอ้โหยังไงดี มันได้ตัวใหม่เลยถ้าถ้าวิสมาน่าจะการันตีตัวใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วครับผมมาแล้วนะครับผม Carnival Feature นะครับผม Super Saiyan Goku นั่นเองนะฮะ เรียบร้อย happy อีกแล้วครับผม โอเคนะครับ หลังจากนี้ผมน่าจะไม่เปิดตู้นี้แล้ววะเออพอแล้วนะ เราไม่เอาแล้ว นะครับ หมดแล้ววะ โหมีให้โกคูฟ้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับโอเค ใช่ไหมเหลืออีกรอบหนึ่งว่าเหลือเหลืออีกสองรอบถ้าเหลืออีกสองรอบผมไม่เปิดแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวผมไปเปิดตู้ตู้นู้นดีกว่าเราเอาเพชรร้อยเม็ดไป โอเคครับเหลืออีกสองรอบโอเคถ้างั้นผมไปเปิดตู้นู้นแล้วนะฮะ มาเรามาดูตู้นี้กันบ้างนะครับผมเอาจริงๆอ่ะผมอยากได้เจ้าเอ่อไอ้นี่อยู่นะครับผมเจ้าอะไรนะโกคูสีแดงอ่ะตัวเนี้ย เอ่อตัวไหนวะ ตัวนี้อ่าผมอยากได้ตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้ก็เก่งอยู่นะครับผมแล้วก็ เอ่อตัวนี้ปลดทางได้ก็ดีนะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับนี่คือตัวที่ผมต้องการอีกตัวหนึ่งนะครับผมโกฮังนะฮะ เอ่อ cooler ตัวนี้ไม่ต้องมานะครับผมเต็มแล้วนะเคหมดแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันครับสี่ร้อยเมตรนะฮะสุ่มได้แปด multi นะครับ เรามาลองดูกันว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็อยากได้คือพยผมก็อยากพยายาม save เพชรนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเออ เราไม่รู้ไงว่า ตู้ตู้แบบตู้ต่อไปมันจะเป็นตัวอะไรมามันเป็น Dokkan Fest กับไอ้นี่มาแหละเป็น Dokkan Fest กับตัวอะไรนะกับตัว แอล อาร์ Carnival แบบเจ้าโกคูมาเลยแหละแต่ผมไม่รู้นะครับผมว่าตัวไหนจะมาบ้างนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรา เราแบบเราอะเราเราเราสุ่มๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ก็เก่งแล้วนะครับผมอ่ะ หลังจากนี้เนี่ยผมว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการ save เพชรกันใหม่แล้วนะครับผมก็คือ ช่วงฉลองมาคือพยายามใช้ได้ครับแต่พยายามอย่าใช้เยอะนะครับผมเพราะว่า เราไม่รู้ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่รู้ว่าตัว Celebration Worldwide Celebration เนี่ยมันจะมาแบบไหนอีกอย่างเงี้ยแบบเนี้ยนะครับผมอันนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่นะครับผมมันมาเป็น Dokkan Fest กับ แอล อาร์ Carnival แบบเนี้ยนะครับมันเลยแบบด้วยความที่ว่า ด้วยความที่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันทำให้ value ของ Worldwide Celebration เนี่ยมันโหดขึ้นกว่าเดิมนับดูอย่างเจ้าโกคูตัวเนี้ยนะครับผมทำไมแบบ ทำไมมันถึงทำไมมันถึงได้โหดโหดนะครับผมมันโหดเพราะแบบเออมันเป็นฉลองใหญ่ของ Worldwide Celebration ด้วยนะครับผม ครับผมมานะครับเรามาเปิดกันให้หมดก่อนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามี part สองอีกแหละนะครับแต่ว่า part สองเดี๋ยวน่าจะแจกเดี๋ยวน่าจะมีแจกเพชรเพิ่มอะไรเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวน่าจะได้ใช้อีกนะฮะแต่ตอนนี้คือแบบว่า เออ เราแบบเปิดเราเราเปิดเท่าที่มือเปิดได้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีเพชรจากอะไรนะจาก Dokkan Now อีกนะอีกหกสิบนะผมคิดว่ายังไงเดี๋ยวเขา retweet กันเดี๋ยวยังไงก็ได้แหละนะครับผมผมเชื่อว่ายังไงก็สุดท้ายก็ไม่น่าพ้นนะฮะเฮ้ยเบจิต้ามาตัวเดียวฟิวชั่นแน่ ฟิวโคโตระ ไม่มีนะครับผม เฮ้ยตู้ตู้ฟรีเซอร์เอ้ยตู้ตู้ cooler จะเกลือกว่าจริงเหรอ อุตส่าห์มี Dokkan Fest เยอะกว่านะ โอกาสออกมันเยอะกว่านะจริงๆอ่ะ ยังไง ยังไง หมายเลขสิบแปดนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรอ่ะ แล้วเป็นหมายเลขสิบแปดอีกเหมือนกันนะครับผม double สิบแปดนะครับผมมีหมายเลขสิบแปดผมมีสอง double สิบแปดมาครับรอบฟรีครับรอบฟรีมักจะมีอะไรดีเสมอนะครับมาดูกันว่ามีอะไรดีๆจริงไหม เดี๋ยวดูสิ มันไม่ใช่ combination นั่นแหละ อ้าวโอวาริดาครับมาดูกันเผื่อได้นะเผื่อได้คูลเลอร์นะไม่คูลเลอร์ก็ขอเป็นโกคูโกคูแดงอ่ะนะครับผม ไอ้พิกโกโลแดงนะครับตัวนี้นะเป็นตัว movie boss ครับตัวนี้ถึกอึดอนมากถึกอึดทนมากนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมได้มาสองตัวแล้วตัวใหม่จากสามตัวนะฮะ ไหนมีตัวอื่นอีกไหม มันไม่ใช่ มันโอวาริดามันมันการันตี Dokkan Fest ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ตัวข้างตู้เนาะ ถ้าจำไม่ผิด บูฮังนะครับผม โอเคนะครับ อ่ะโอเคได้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 เหมือนกันแหละนะครับผมเอามาปลดเส้นทางแล้วกันนะครับถือว่าปลดเส้นทาง มาครับอีกสองร้อยห้าสิบครับกดได้อีกห้ารอบครับผมอีกหกรอบนะฮะถ้านับรวม มา ได้เป็นไรเอ่ยโอ้โหทั้งตัวเดียวอีกขอเซโน่ได้ปะ โอเคไม่มีนะฮะ เกลือแดกเลยนะเกลือยับยับเลยนะครับ คูลเลอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตีแรงนะครับผมผมเลยต้องการพี่แกมากๆนะครับผมเพราะว่าเออด้วยความที่ว่าคูลเลอร์เองนะครับผมเป็นตัวละครที่แบบ เอ่อนอกจากจะโหดแบบโหดแล้วแบบมันยังแบบมันยังเอาไปเล่นในเกมแบบไม่ต้องยาวมันมันก็มันเรียกว่าเป็นเกมระดับกลางๆแล้วกันนะครับผมเป็นเกมแบบไม่ได้คือยาวก็โหดแต่ว่าเกมกลางๆก็เริ่มโหดแล้วอะไรเงี้ยเออผมก็เลยอยากได้นะครับผมโบรลี่นะครับผมโอเค ก็ปลดเส้นทางไปผมไม่รู้ปลดเส้นทางไปครบหรือยังนะครับผมไม่มั่นใจนะอ่ะไปกดต่อนะ มาขอแบบขอคูลเลอร์หน่อยดิ โอ้โห แต่ละตัวปวดหัวเลย ปวดหัวเลยนะครับอามาลุ้นดูก่อนนะผมเผื่อได้นะแต่จริงๆผมได้แค่โกคูตัวเดียวก็ผมก็พึงพอใจแล้วนะเพราะว่าแบบโกคูตัวเดียวมันก็เก่งแล้วไง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมีการ์ดยิงแรงๆนะครับก็โอเคแล้วใช้ได้แล้วแต่ว่าเออทางที่ดีเราอยากได้คูลเลอร์ด้วยไงเพราะว่าคูลเลอร์มันก็เก่งนะฮะ อ่ะไปได้อะไรอีกมาดูดิ สองร้อยห้าสิบน่าจะได้อะไรดีๆบ้างแหละมา พิกโกโลเหลืองนะครับผมที่ไม่ใช่ตัว Dokkan Fest นะฮะโอเคมานะครับอีกรอบนึงฮะ เราเราเหลือเพชรอีกร้อยหนึ่งนะครับผมกดได้ประมาณสามรอบนะครับผมรวมรอบฟรีด้วยรวมรอบนี้ก็เป็นสี่รอบ โอ้แต่ละตัว หน้าสุ่มไหมเนี่ยเฮ้ยโอวาริดาว่ะยังไงดี การันตีนะครับโอวาริดานี่การันตี feature แน่นอน ขอเป็นคูลเลอร์ขอเป็นคูลเลอร์คูลเลอร์ Final Form นะไม่เอาคูลเลอร์แดงมานะหยุดเลยนะ เอาคูลเลอร์ Final Form มานะครับ แอล อาร์ คูลเลอร์ Final Form ออกมาเป็นตัวไหนดี ยังไม่มานะครับยังไม่มายังไม่มายังไม่มา เฮ้ยเป็นโกฮังฟ้าครับผมโอเคดีดีดีอันนี้ดีนะครับผมผมต้องการอยู่พอดีแต่คูลเลอร์ด้วยก็ดีนะคูลเลอร์ด้วยก็ดีนะ ไม่ใช่ตัวนี้เอาเป็นคูลเลอร์ Final Form โอ้โหเป็นเนลนะครับผมนามิเกียนนะตัวนี้ผมน่าจะลุงไปแล้วมั้งรู้สึกเอายังไม่ลุงนะครับผมถ้าลุงมันจะขึ้นแล้วมาครับรอบฟรีโกคูแบ็กลิฟ วิติโรเซ อ่าวิสกับบิลก็ได้นะ ผมไม่มาเลยนะครับผม ยังไงดีมา ลองลุ้นดูก่อนครับเผื่อได้นะฮะ เหนื่อยเลยนะครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยจริงนะเออ เดี๋ยวดูซิได้อะไร เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเราจะถล่มไปให้หมดนะ ดูซิ ถ้าหลังจากนี้ผมไม่ได้ผมอาจจะเอ่อ อาจจะแบบเก็บรอ part สองนะเออแบบ part สองแล้วก็เก็บเพชรไว้อีกอะไรเงี้ย กดอีกสักห้าร้อยอะไรเงี้ยเออ part สองนะครับเป็นเบจิต้าเขียวนะโอเค ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะมา สองสองรอบสุดท้ายครับผมเผื่อดวงยังมีนะครับเผื่อดวงยังมีไป ไหน วิสบิลเซโนก็ได้ เซโนเซโน ไม่มีนะครับผม โอเค มันแลกมันต้องมันต้องรอแลกนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ผมอาจจะไปรอแลกปีหน้าอะไรอย่างงี้เออ เพราะว่าปีแบบยังไงโดคันเฟสมันกลับมาอยู่แล้วครับอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ผมห่วงแต่ผมห่วงกลัวว่าแบบ คอนเทนต์อ่ะมันจะต้องใช้คูลเลอร์ไงเออนั่นแหละคือปัญหาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคอนเทนต์มันต้องใช้คูลเลอร์อ่ะผมบอกเลยว่าหยาบนะฮะ แบบคอนเทนต์ยากๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเออมันต้องใช้คูลเลอร์อย่างเงี้ยนะครับไม่ไหวจริงนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ โหเป็นโกเทนคูสตัวนี้นะครับ อี ซี ไปแล้วนะมาครับทุกคนฮะรอบสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมผมบอกเลยนะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่าอยู่กันขึ้นขึ้นอยู่กับรอบนี้แล้วนะครับผมครับมารอบสุดท้ายแล้วนะคูลเลอร์ Final Form ออกหน่อยลูกมา ปาฏิหาริย์รอบท้ายจะมีจริงหรือเปล่าเรามาดูกันครับ ยังไงดี ไม่น่ามีหวังแล้วมั้ง เซโน ไม่มีเซโนนะครับผมเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะผมก็ น่าจะเกลือแล้ววะ เฮ้ยยังยังยังเราลุ้นดูก่อนเผื่อได้เผื่อได้ เราเราเรามาลุ้นดูก่อนครับทุกคน เผื่อได้เผื่อ เอส เอส อาร์ ตัวนี้ออกมาเป็นคูลเลอร์ไงเออ ยังไงดี ยังไงดี โบแจ็คฟ้านะครับผมโอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเท่าที่ดูแล้วหมดแล้ว นี่แหละครับไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ใช่ไหมหมดหรือยัง หมดแล้วฮะเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอ่อ ได้คูลเลอร์เอ้ยได้ได้โกคูมาตัวหนึ่งก็โอเคนะเออถือว่าใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนเผื่อได้เผื่อเผื่อมีแบบไอ้นี่เผื่อมีไอ้เขาเรียกอะไรนะเผื่อแบบและ retweet มันได้ละแต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ปะ มันน่าจะยังไม่ให้ ใช่ยังไม่ให้นะครับผม โอเคนะครับมา เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าก่อนนะครับเผื่อว่า cooler เผื่อเขาใจดีแลกให้แลก cooler ได้เลยนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าได้เนาะ นะครับคิดว่าน่าจะแบบว่าต้องรอก่อนเพราะว่าปกติเขาไม่เอาตัวใหม่เข้ามาเลยนะครับผม ตัวใหม่แบบว่า <clears throat> จะไปอยู่เขาเรียกอะไรนะไปอยู่แบบว่าไปอยู่แบบกว่าจะได้มาก็ปีหน้านู่นแหละนะครับผมกว่าจะมานะฮะ คิดว่าก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ดูสิ มีไหมผมคิดว่าไม่น่ามีหรอกนะครับเอาจริงๆน่าจะแบบว่าหยุดน่าจะสุดที่ตัวโกคูนาเมกนะนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับอ่าทำไมโหลดนานเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ระเบิดป่ะเนี่ย น่าจะใช่นะครับน่าจะเซิร์ฟเวอร์ระเบิดรอแป๊บนึงนะทุกคน now loading โอเคมาละ อ่าเดี๋ยวนะครับผมวันนี้มี ตามนี้นะครับตู้ carnival นะครับ มีตัวอะไรไม่รู้ให้แลกเต็มไปหมดเลยนะนี่นะฮะใช่จริงนะครับสุดที่โกคู นาเมกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่า happy มีความสุขนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม ได้โกคูมาตัวหนึ่งก็ถือว่า happy แล้วนะครับผมอยู่ไหนเอ่ย โกคูอ่านี่มันไอ้นี่ดีกว่า เอส อาร์ Acquire นี่นะได้ได้มาตัวหนึ่งนะครับโอเคโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด like subscribe แล้วก็ share กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไปก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ